ธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะครับ เปิดแคมเปญเงินฝากประจำพิเศษให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ รับผลตอบแทนคุ้มกว่าที่เคยนะครับ ออมเงินรับดอกเบี้ยสูง ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี รวมถึงรับผลประโยชน์นะครับของประกันชีวิตตลอดสัญญารวมนะครับ ห้าร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะ โอ้โห น่าสนใจขนาดนี้เราต้องดูรายละเอียดกันเลยดีกว่านะครับ เงินฝากประจำพิเศษ kkp Bloom นะครับ เริ่มต้นฝากเพียง หนึ่งหมื่น บาท สูงสุดไม่เกิน สาม ล้านบาท และฝากได้สูงสุดไม่เกินค่าเบี้ยประกันภัยปีแรกเท่านั้นนะครับ ระยะเวลาการฝาก สิบสอง เดือน รับอัตราดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดนะครับ เปิดบัญชีตั้งแต่ สิบเอ็ด สิงหาคม ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกหก หรือจนกว่าจะมีเงินฝากรวมทั้งแคมเปญถึง หนึ่งร้อย ล้านบาท สำหรับลูกค้าสมัครผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตนะครับ kkp Gen นะครับ สิบห้าทับห้า นะครับ เท่านั้นนะ คือเอาง่ายๆว่าใครมีผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตตัวนี้นะครับ ถึงจะเปิดบัญชีเงินฝากประจำพิเศษ kkp Boom นี้ได้นะครับ เงื่อนไขฝากประจำพิเศษ หนึ่ง ให้เฉพาะลูกค้าบุคคลธรรมดาที่สมัครผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตนะครับ kkp Gen นะครับ สิบห้าทับห้า พานะครับ ตั้งแต่ สิบเอ็ด สิงหาคม ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกหก และชำระเบี้ยประกันรายปีสำหรับปีแรกตั้งแต่ สามหมื่น บาทต่อกรมธรรม์ขึ้นไปเท่านั้น การพิจารณารับประกันภัยให้เป็นไปตามเงื่อนไขของตัวบริษัทนะครับ Generali ประกันชีวิตไทยแลนด์จำกัดมหาชน ผู้ฝาก หนึ่ง รายเปิดบัญชี kkp Boom นะครับ ได้ หนึ่ง บัญชีและฝากสูงสุด แค่ สาม ล้านบาทต่อรายเท่านั้น โดยจำนวนเงินเปิดบัญชีขั้นต่ำเพียง หนึ่งหมื่น บาท แต่ไม่เกิน สาม ล้านบาท และจำนวนเงินฝากสูงสุดไม่เกินค่าเบี้ยประกันภัยปีแรกนะครับ โดยธนาคารขอสงวนสิทธิ์ในการพิจารณาเปิดบัญชีเงินฝากให้กับเจ้าของกรมธรรม์ก่อนนะครับ ยกเว้นกรณีเจ้าของกรมธรรม์เป็นผู้เยาว์นะครับ ธนาคารจะพิจารณาเปิดบัญชีเงินฝากให้กับผู้ชำระเบี้ยประกันภัย ผู้ฝากต้องเป็นเจ้าของกรมธรรม์หรือผู้ชำระเบี้ยประกันภัยเท่านั้น เว้นแต่ผู้ฝากได้รับโอนสิทธิพิเศษการเปิดบัญชีเงินฝากมาจากบุคคลดังกล่าว ผู้ฝากต้องมีบัญชีเงินฝากออมทรัพย์นะครับ หรือบัญชีกระแสรายวันของธนาคารเพื่อรับโอนดอกเบี้ยที่เกิดขึ้น ในกรณีที่ผู้ฝากเปิดบัญชีนะครับ kkp Boom นะครับ ด้วยเช็ค ผู้ฝากต้องนำเช็คเข้าบัญชีภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าหกหก และหากเกิดกรณีเช็คคืน ธนาคารขอสงวนสิทธิ์ไม่เปิดบัญชีดังกล่าวนะครับ ระยะเวลาโปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกหก หรือยอดเงินฝาก kkp Boom ครบ หนึ่งร้อย ล้านบาท ธนาคารขอสงวนสิทธิ์ในการดำเนินการปิดบัญชี kkp Boom และโอนเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นถ้ามีเข้าบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ หรือกระแสรายวันที่ลูกค้าเปิดไว้กับธนาคารในกรณีดังต่อไปนี้ หนึ่ง กรณีผู้ฝากเปิดบัญชี kkp Boom นะครับ ดอกเบี้ยยอด ดอกเอ่อด้วยยอดเงินสูงกว่าค่าเบี้ยประกันภัยปีแรกนะครับ สอง กรณีผู้เอาประกันภัยขอใช้สิทธิ์ยกเลิกกรมธรรม์ภายใน สิบห้า วันนับตั้งแต่วันที่รับกรมธรรม์จากบริษัทนะครับ สาม นะครับ กรณีผู้เอาประกันภัยไม่ผ่านการพิจารณาอนุมัติตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของการรับประกันภัยของบริษัท และบริษัทประกัน ประกันชีวิตไทยแลนด์จำกัดมหาชนนะครับ บริษัทเจเนอรี่ประกันชีวิตไทยแลนด์จำกัดมหาชน โดยกรณีข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สาม ดังที่กล่าวไปนะ ผู้ฝากจะต้องนำบัญชีเงินฝากประจำนะครับ ที่มีรายการฝากของ KKP Boom มาติดต่อที่ ที่ธนาคารเพื่อขอปิดบัญชีเงินฝากภายใน สิบห้า วันนับตั้งแต่เจ้าหน้าที่ได้แจ้งให้ลูกค้าทราบว่านะครับได้ยกเลิกนะในกรมธรรม์สิทธิ์กรมธรรม์ดังกล่าวนะครับ หากพ้นกำหนดนะครับ ธนาคารจะดำเนินการปิดบัญชีอัตโนมัติทันทีกรณีถอนเงินก่อนครบกำหนดและต้องถอนเต็มจำนวนของยอดเงินฝากแต่ละรายการนะครับระยะเวลาการฝากไม่ถึง สาม เดือนนับจากนับตั้งแต่วันฝากนะครับธนาคารไม่จ่ายดอกเบี้ยระยะเวลาการฝาก สาม เดือนขึ้นไปนับตั้งแต่วันที่ฝากแต่ไม่แต่ยังไม่ถึงวันครบกำหนดธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ยออมทรัพย์ทั่วไปณวันฝากนะครับและหักภาษีณที่จ่ายตามเกณฑ์ของกรมสรรพากร เมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากหากผู้ฝากมิได้ถอนเงินฝากรายการนั้นนะครับให้ถือว่าผู้ฝากประสงค์จะฝากเงินรายการนั้นกับธนาคารต่อไปโดยธนาคารจะทำการฝากเงินรายการดังกล่าวเข้าบัญชีเงินฝากประจำระยะเวลาการฝาก สิบสอง เดือนนะครับซึ่งผู้ฝากได้รับดอกเบี้ยเท่ากับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำ สิบสอง เดือนนะครับที่ธนาคารประกาศกำหนดเอาไว้ณขณะนั้น เงื่อนไขการทำประกันภัยอายุ รับประกันภัยระหว่าง หนึ่ง เดือนถึง เจ็ดสิบ ปีตามหลักเกณฑ์การคำนวณนะครับ ใกล้หากวันเกิด หากเกิดวันเกิดล่าสุดนะครับตั้งแต่ หก เดือนขึ้นไปให้ปัดอายุขึ้นนะครับระยะเวลาการชำระเบี้ยประกันภัย ห้า ปีระยะเวลาการเอาประกันภัย สิบห้า ปีจำนวนเงินเอาประกันภัยขั้นต่ำนะครับอายุ หนึ่ง เดือนถึง ห้าสิบ ปีจำนวนเงินเอาประกันภัยขั้นต่ำ สามหมื่น บาทอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีถึง เจ็ดสิบ ปีจำนวนเงินเอาประกันภัย หนึ่งแสน บาทโดยประมาณนะครับ ผลตอบแทนนะครับรับเงินคืน สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันภัยทุกๆสองปีนะครับณสิ้นปีกรมธรรม์ สองถึงสิบสี่ นะครับรับผลประโยชน์ตลอดสัญญา ห้าร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของจำนวนเงินเอาประกันภัยเพราะนั้นดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับได้เลยที่ตัว ตัว ธนาคารนะครับตัวของธนาคารเกียรตินาคินภัทรนั่นเองนะครับประมาณนี้ละกันนะ ก่อนจากกันนะครับแนะนำความรู้เกี่ยวกับการลงทุนกันเล็กน้อยนะครับการลงทุนมีหลากหลายประเภทนะครับตั้งแต่ความเสี่ยงต่ำไปจนถึงความเสี่ยงสูงนะครับความเสี่ยงต่ำผลตอบแทนอัตราผลตอบแทนก็จะต่ำลงนะครับจะน้อยไม่เยอะ แต่ถ้าความเสี่ยงสูงขึ้นอัตราผลตอบแทนที่ทำได้ มันก็สูงตามเหมือนกันนะครับ อาจจะได้ผลตอบแทนถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้นะครับ บางทีบางที่นะครับ บางจุดการลงทุนนะครับ บางตัว อ่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่า มีอะไรบ้างนะครับที่ให้ลงทุน หนึ่งนะครับ ตราสารหนี้หรือการลงทุนระยะสั้น ตราสารหนี้เนี่ยจะออกนะครับ ไม่เกินประมาณ หนึ่ง ปีนะครับ ไม่เกินปีหนึ่ง ให้อัตราผลตอบแทนอยู่โดยประมาณคือ สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็บเป็น ตราสารหนี้ที่อัตราผลตอบแทนดีกว่าเงินฝากนะครับ เล็กน้อย ดีกว่าเงินฝากประจำเล็กน้อยนะครับ ประโยชน์ของตราสารหนี้คือ หนึ่ง ความเสี่ยงต่ำปลอดภัย เงินต้นไม่หายแน่นอน แล้วก็โดยเฉพาะถ้าเป็นตราสารหนี้ของรัฐบาลนะครับ มันก็จะเหมาะสำหรับคนที่เริ่มต้นการลงทุนนะ เป็นการฝึกซ้อมการลงทุนในระดับหนึ่งนะครับ แต่แน่นอนแหละว่าตราสารหนี้เนี่ยระยะสั้นแม้จะไม่ไม่ถึงปี แต่ก็มีสภาพคล่องที่ค่อนข้างต่ำนะ จะใช้เวลาขายนะครับ นานนะ ถ้าเกิดแบบเราไม่อยากจะรอ ไม่อยากจะรอให้ครบปีจะขายเลยเนี่ย มันก็ค่อนข้างนานนิดหนึ่งนะ หาคนซื้อยากนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในหากภาวะเงินเฟ้อสูง อัตราผลตอบแทนที่แท้จริงก็จะลดลงนะ มูลค่าก็จะน้อยกว่าอัตราเงินเฟ้อ ก็ต้องระมัดระวัง แล้วก็เรื่องความผันผวนของอัตราดอกเบี้ย หากอัตราดอกเบี้ยปรับสูงขึ้น ตราสารหนี้ก็จะมีมูลค่าลดลงนะ ถ้าดอกเบี้ยต่ำ ตราสารหนี้ก็จะมีมูลค่าสูงขึ้นนั่นเองนะครับ เรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ในส่วนของพันธบัตรรัฐบาลหรือหุ้นกู้ พันธบัตรรัฐบาลเป็นรูปแบบการลงทุนตราสารหนี้ชนิดหนึ่งที่เป็นการลงทุนระยะยาวขึ้น ก็คือมากกว่า หนึ่ง ปีแน่นอน แล้วก็ แน่นอนหลักความเสี่ยงเนี่ยต่ำเช่นเดียวกันนะครับ แต่อัตราการขายเนี่ยอาจจะ สภาพคล่องอาจจะต่ำนิดหนึ่งนะ เหมาะสำหรับการลงทุนที่ต้องการลงทุนแบบปลอดภัยนะครับ ต้องการลงทุนมากกว่า หนึ่ง ปีขึ้นไป แล้วก็ เป็นลงทุนความเสี่ยงที่ต่ำมาก อัตราผลตอบแทนโดยประมาณจะอยู่ที่ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ก็พอจะหาได้นะครับ นะ ต่อมานะครับ หุ้นนะ หุ้นเป็นอัตราผลตอบแทนที่สูงขึ้นมาแล้วนะครับ หุ้นกู้เนี่ย เออไม่ใช่หุ้นกู้ หุ้นนะครับ ผลตอบแทนที่สูงขึ้นมา ซึ่งจะเป็นการลงทุนในกิจการละนะครับ ต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม นะ ถ้าเกิดเราพูดถึงในเรื่องของ อ่าการลงทุนใน การลงทุนในหุ้นหรือการลงทุนในกิจการจริงๆนะครับ เราก็ต้องหาความรู้แต่ผลตอบแทนเนี่ยสามารถได้ถึงนะครับ แปดถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถทำได้ในบางกิจการนะครับ นะ ซึ่ง หุ้นเนี่ยค่อนข้าง มีความผันผวนสูงเหมือนกันนะครับเพราะถ้าบางกิจการเนี่ย ผลตอบแทน สามเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นก็มีนะบางกิจการผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีบางตอบแทนผลตอบแทน ห้าเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับมันก็ต้องดูรายละเอียดให้ดีนะครับเลือกลงทุนได้อิสระนะดูว่า กิจการนั้นเขาทำอะไรนะครับแล้วก็ มีความผันผวนสูงอย่างที่บอกไว้ราคาหุ้นมีปัจจัยหลากหลายอย่างนะครับในการ ทำให้หุ้นขึ้นหุ้นลง เพราะฉะนั้นมันต้องเลือกนะครับเฟ้นหุ้นแข็งแกร่งหุ้นเติบโตนะครับหุ้นที่ฟื้นตัวเร็วแล้วก็หุ้นในช่วงเวลานั้น มันก็เลยต้องอาศัยความรู้นิดนึงนะความเสี่ยงเนี่ย ระดับความเสี่ยงเนี่ยอันดับระดับสูงเหมือนกัน นะครับ ต่อมานะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์อาจจะเป็นลงทุนแบบ ปล่อยเช่านะครับ หรือลงทุนแล้วรีโนเวทขายนะครับก็สามารถทำได้สามารถให้ผลตอบแทนสูงเทียบเท่ากับหุ้นหุ้นเลยก็ได้นะครับถือไว้นะถ้าเลือกดีๆ เลือกอสังหาริมทรัพย์ในโซนทำเลที่ดีเนี่ยถือไว้ก็มีอัตราผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้นนะอย่างเช่นเราปล่อยเช่าเนี่ยมันได้ผลตอบแทนระดับหนึ่งแล้วและถ้าไปอยู่ในพื้นที่ที่ มัน work มันดี ในแต่ละปีเนี่ยอัตราที่ดินมันจะขยับขึ้น เท่ากับว่ามูลค่าที่เราลงทุนไปมันจะเพิ่มสูงขึ้นด้วยทั้งทั้งที่ได้รับ ตัวค่าเช่าอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ขายนะขายก็ได้ทำกำไรดีนะครับแต่แค่ว่าในส่วนของความเสี่ยง มันต้องใช้เงินทุนมากในการซื้ออสังหาริมทรัพย์นะครับเป็น เป็นหลังๆเนี่ยนะครับมันต้องใช้เงินทุนเป็นเงินก้อนเยอะแล้วก็การขายเนี่ยไม่ใช่ขายง่ายๆนะ มันไม่ใช่แบบขายวันสองวันแล้วจะได้อะไรเงี้ยมันต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่งและถ้าอยู่ในทำเลที่ไม่ดีอาจจะขายไม่ได้ภายใน หกเจ็ด เดือนก็มีมาแล้วนะครับ